ขอบคุณอาจารย์กนิษฐานะครับ แล้วก็ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับที่มาปัจฉิมนิเทศวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ มาเปิดที่หนึ่งแล้วนะครับเพิ่งเห็นว่านักศึกษาเรานี่เยอะมากนะฮะ ต้อง2 ครั้งถึงจะหมดโดยปกติแล้วเนี่ยห้องนี้จะใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ มีวันนี้มีปีนี้นะครับที่เห็นแล้วก็เปิด2 ครั้งเลยครับผมก็นึกว่าทีเดียว เสร็จไปอาจารย์นันทิพาเรียกว่าอาจารย์พรุ่งนี้ยังมีอีกนะก็เรียนเชิญอาจารย์อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันก็ด้วยความยินดียิ่งครับผม คิดว่านักศึกษาไปฝึกงานมาแล้ว <coughs> คงจะเห็นความแตกต่างนะครับระหว่างห้องสี่เหลี่ยมกับการปฏิบัติจริง นะครับ เพราะว่าในการเรียนที่ห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเป็นการสมมุติ ทั้งการเรียนรู้ การจำลองเหตุการณ์นะครับและจำลองสถานการณ์แต่ว่า ไปจริงนะครับไปฝึกงานจริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นผมคิดว่าหลายคนคงไปเจอประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะ ฝืนความรู้สึกนะฮะที่ขมขื่นแต่หลายคนก็คงจะได้อะไรที่เป็นแบบยอดเยี่ยมมา หมายถึงว่าจะคงจะได้อะไรดีๆที่เป็นเชิงบวกมานะครับ แต่หลายคนก็คงจะมีความรู้สึก รู้สึก ยังไงดีล่ะรู้สึก เจ็บปวดมาก็มีนะครับก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับถือว่าผ่านไปแล้ว ก็ให้ผ่านไปอย่าไปนึกอะไรมันนะครับถือว่าเป็นบทเรียนที่เราเรียนรู้นะครับปิดตั้งแต่มีนา <coughs> จนกระทั่ง เดือนนี้ก็ตุลาแล้ว อันที่จริงแล้วเนี่ยท่านอาจารย์กนิษฐาท่านจะจัดประมาณสัก หลังสิงหานะครับ ปัจฉิมนิเทศแต่เผอิญว่างานอาจารย์ทุกท่านก็โอ้โหนะครับเยอะมากเลยอาจารย์ก็เลยเลื่อนมาหลังจากสอบปลายภาคเสร็จ ก็คิดว่าคงจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับนักศึกษาก็เหลืออีกแค่4 เดือนก็จบแล้ว3วิชานะครับอาจจะมีใครบางคนบางท่านนะครับที่ยังค้างอยู่ก็ไปเปิดหมู่เรียนพิเศษเอานะครับ แล้วก็ในการเลือกเรียนนะครับวิชาเอกนั้น มหาลัยเขาลงให้อยู่แล้วแล้วก็เลือกเรียนเอาว่าตัวเองชอบอย่างไรถ้าใครไม่อยากจะเฮฟวี่มากก็ไปเลือกวิชาเสรีซึ่งมันเบาๆนะครับ เบาๆนะครับตัวนี้คิดว่า สิ่งสำคัญนะครับที่ นักศึกษาได้จากการเรียนรู้ก็คือตอนนี้นักศึกษาต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพราะเหลือแค่อีก4 เดือนนักศึกษาก็ต้องออกไปโลกจริงแล้วโอกาสที่นักศึกษาจะกลับมาเหยียบมหาวิทยาลัยก็ไม่มีแล้วคราวนี้ ก็มีแค่มารับปริญญาแค่นั้นเองหลังจากนั้นก็คงไม่อยากเข้ามาแล้วล่ะ ใช่ไหมครับเพราะหลายคนตอนนี้ก็ไม่อยากเข้ามาแล้วเพราะปิดตั้ง8 เดือน นักศึกษาหลายคนก็รู้สึกไม่คุ้นแล้วที่จู่ๆจะเข้ามารู้สึกเคอะเขินแล้วในใจนะครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะเราเหลือภาระกันอยู่ถึงแม้ว่า3วิชาก็ต้องเรียนครับตามเกณฑ์ สิ่งที่ ผมอยากจะพูดก็คืออันดับแรกต้องขอบคุณอาจารย์ในภาควิชาทุกท่านนะครับทั้งกิจธรรมดาและทั่วไปโทษทีธรรมดาแล้วก็ ธุรกิจนะครับที่ช่วยกันไปเยี่ยม ไปถามข่าวคราวทั้งอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับก็มีบางส่วนที่ไม่ได้ไปเพราะมันไกลนะครับรู้สึกภาคใต้ก็มีภาคเหนือก็มีหรือแม้กระทั่งอยู่ในอำเภอใกล้เคียงเนี่ยก็อย่างตัวผมก็ไม่ได้ไปทุกที่เพราะว่า มันไกลนะครับบางทีก็เลิกกว่าจะออกที่สุดท้ายก็4 โมงเย็นไปไม่ทันนะครับก็ต้องขออภัยนักศึกษาที่ไม่ได้ไปเยี่ยมนะครับแต่ไม่เป็นไรก็ ถือว่าให้กำลังใจทุกคนกันแล้วกันนะครับ เมื่อนักศึกษาจะออกไปใช้ชีวิตจริงนะครับออกไปใช้ชีวิตจริงหลังจากจบแล้วเนี่ยให้นักศึกษาไปปรับปรุงตัวเองซะ ในด้านภาษานะครับทักษะอีก4 เดือนคงจะได้อะไรไปบ้างพอสมควรนะครับเพราะว่าเมื่อจบไปแล้วนักศึกษาจะไม่มีข้อแก้ตัวนะครับว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้ เวลาไปสมัครงานเนี่ย มันไม่เหมือนกับมาสอบกับผมนะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าติด E ติด I กับผมยังมีสิทธิ์แก้นะครับแต่ว่าเมื่อออกไปแล้วเนี่ยไม่มีสิทธิ์แก้เลยนะครับ พลาดคือพลาดเลย ไปสมัครงานที่ธนาคารเขาก็ไม่บอกว่าคนนี้เอาไม่เป็นไรติด I ไว้ก่อนแล้วค่อยมาแก้ เขา reject ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อประโยชน์ของใครครับของนักศึกษาเอง นะครับแล้วก็ผมก็ต้องขอขอบใจขอบคุณนักศึกษาที่ฝึกงานด้วยความตั้งใจนะครับผมก็ ไปอยู่ หลายที่อยู่ส่วนใหญ่เขาก็พึงใจนะครับแล้วก็มีความสุขนะครับที่มีนักศึกษาเราไปฝึกงานให้โดยเฉพาะส่วนใหญ่ผมไปโรงเรียนนะฮะโรงเรียนเขาก็พอใจนะครับพวกผอ.พวกอะไรเขาก็รู้สึกเขาปลื้มในใจนะครับที่มีนักศึกษาเราไปช่วยงานเขาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมนี่ ดีใจไปด้วยนะครับคิดว่า นักศึกษาคงมีอะไรดีๆมาป้อนให้เพื่อนได้รับรู้จากโรงแรมจากหน่วยงานต่างๆนะครับคิดว่าคงจะให้ไอเดียแก่เพื่อนๆและก็รุ่นน้องได้ศึกษาแล้วก็ให้อาจารย์ได้ท่านได้ข้อบกพร่องและข้อดีข้อเสียให้อาจารย์ท่านนำไปปรับปรุงนะครับผมก็ขอเปิด วิธีปัจฉิมนิเทศนะครับขอให้นักศึกษาทุกคนมีความ สนุกสนานนะครับอย่านั่งหลับกันละนะครับอย่านั่งหลับกัน จนกระทั่งประมาณ3 โมง 4 โมงก็คงเสร็จแล้วล่ะครับผมคงมีแค่นี้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับผม